เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมเราจะมาพูดถึงอะไรกันนะครับผมเราพูดถึงเรื่องเว็บสาม Land Sale นะครับผมที่เกิดขึ้นนะเขามีการขายที่ดินกันนะครับผมประมูลแล้วมีการขาย asset นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราควรจะต้องสนใจกันหน่อยนะครับในวันนี้นะจริงๆแล้วทำเมื่อวานแหละพอดีว่าทำหลายอย่างนะฮะแล้วลืมนะครับผมเว็บสาม Land Sale ของ The Sandbox มีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเว็บสาม Land Sale นั้นจะมีคนเข้าร่วมนะครับผมหลากหลายฝ่ายนะซึ่งคุณสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมที่แน่นะเราได้เห็นนะครับผมที่เขาจะประมูลนะจุดละใหญ่ๆเนี่ยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สี่ หก แปด ทำไมมันมีแปดจุดฟะ ช่างมันมีเท่าไหร่ก็นะเท่านั้นแหละค่อยว่ากัน เอ่อ ที่มาประมูลขายในครั้งนี้นะครับผมมี Blue on the Block นะครับผม Crypto Frog นะครับผม F on of Space นะ Blackpool นะครับผม Mad Measure นะครับผม Itero นะ Everdeem Soft นะครับผม Hex Crush นะครับผม Bad Deluxe นะครับผมแล้วก็ Bubble Gum นะครับผม Kid Spore นะครับผม เอ่ออม อันนี้อะไรวะ Omnimorph นะครับผมแล้วก็ Arizona Tree นะครับผมอ่า The Digger นะครับผมแล้วก็ Night of Degen นะครับผม ถามว่ามีอะไรขายบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เมื่อคุณซื้อที่ดินตรงนี้ไปนะครับผมคุณจะได้อะไรบ้างนะครับเขาก็มี รูปแบบที่คุณจะได้นะครับคือถ้าคุณซื้อนะในส่วนของ land ธรรมดานะครับผมสามร้อยเก้าสิบห้านะก็หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสิบเอ็ดของ sand นะครับผมพรีเมียมก็ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับผมเราเราแสนเจ็ดนะครับผมกับสามแสนกว่านะประมูลนี่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเราไม่สามารถจะบอกราคาได้ที่แน่ชัดนะแต่เราจะมาดูตอนที่สิ้นสุดการประมูลกันนะครับผม ที่คุณจะได้รับไปนะผมถ้าคุณซื้อ premium land นะ land ธรรมดาไม่ได้นะต้องพรีเมียมนะครับผมพรีเมียมคุณจะได้รับนะครับผมในสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะก็มี ตัวสปาร์ตาคัสนะครับผมแล้วก็กอลิสนะครับผมที่กำลังทำเอามือแตะกันแตะกล้วยนะฮะแล้วก็ ผู้การนะครับผมกรอโดแกรนนะครับผมแล้วก็ตัวแบร์เวลนะฮะหมี หมีปาวานครับผมแล้วก็เบก้านะครับผม สองล้อในการรถเข็นสองล้อนะครับผม อีกอันนึงคือ The Social Toro นะครับผมที่เกิดขึ้นนะ ถามว่าเราคุ้มไหมสำหรับการจะซื้อพรีเมียมหรือการซื้อ land นะครับผมมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองนั้นมีความชอบมันขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ที่ดินของตัว The Sandbox เนี่ยผมมองว่าอนาคตมันมันมีโอกาสไปได้เรื่อยๆนะแต่ผมชัดเจนนะว่าไม่ควรกู้มานะครับผมเพราะว่าราคาของมันค่อนข้างที่จะ best offer ตอนนี้พุ่งไปไกลแล้วนะตอนนี้ ราคาโหดเหมือนโกรธใครมานะครับผม สำหรับผมผมมองว่าในเวลานี้ถ้าคุณมีเงินนะครับผมคนก็มีโอกาสในการลงทุนหลากหลายนะ ก็ไม่ได้อยากให้มองแค่มุมมองเดียวนะครับของ The Sandbox นะครับผมก็อยู่ที่ความชอบนะ ประมูลนะครับผมตอนช่วงสองทุ่มนะครับผมเริ่มเปิดขายตอนสองทุ่มเป๊ะๆนะครับผมของวันนี้นะครับยังไงก็ตามถ้าคุณชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมนะครับผมเดี๋ยวตอนจบประมูลแล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ